สวัสดีครับผมเฮง154 Car นะครับ วันนี้รถที่ร้านมีอยู่คันหนึ่งมีอาการกระจก หลังกดไม่ลงทั้งสองบานนะครับ อาการรถก็เป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับ คือบานหน้าก็กดลงปกตินะครับ แต่บานหลังกดจากตรงนี้ก็ไม่ลงนะ กดจากตัว control เขาเองก็ ไม่ลงเหมือนกัน เป็นทั้งสองบานเลยคู่หลัง ทีนี้ก็เลย ดูจากอาการและน่าจะเป็นที่มอเตอร์กระจกไฟฟ้าเสียนะครับ ทีเนี้ยไอ้เคสเนี้ยเราคงไม่มา บอกวิธี DIY หรือซ่อมเองหรอกนะ เพราะว่า มันก็ แอบเหนื่อยอยู่เหมือนกันที่จะทำนะครับ แต่ทีนี้เรามีร้านแนะนำอยู่ เป็นร้านที่เราทำกันประจำมาเป็น10 ปีแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันนะ
เดี๋ยวกำลังจะไปที่ร้านกันแล้วนะทีนี้ก็อธิบายถึงร้านก่อนคือ แต่ก่อนเนี้ยร้านเนี้ยเขาอยู่ใกล้ๆร้านผมนะอยู่ตรงท้ายซอย ลาซานอยู่ในปั๊มปตทท้ายซอยตรงแยกลาซานนะครับ ทีนี้ แกก็ย้ายไป ผมก็ไม่เจอแกอีกเลย ทีเนี้ยมันมีว่าได้ไปดูรถแถวซอยมังกร ก็เลยไปเจอป้ายร้านเอ้าเฮ้ยใช่นี่ว่าเลี้ยวเข้าไปเอ้าเจอเจกเฮ้ยใช่ร้านนี้แหละ ก็เลยเจอกันแล้วทีนี้ก็เลยกลับมาทำกันเหมือนเดิม นะครับคือร้านนี้ชื่อร้านธนบูรณ์นะ อยู่ซอยมังกรขันดีตรงแถวเทพรักษ์ นะครับถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้มาทำที่เนี่ยผมรับประกันเลยว่าจบ แน่ๆ นะเพราะว่าทำกับแกมานานแล้วแล้วราคาก็ไม่แพงด้วย นะครับเพราะเมื่อวานจริงๆอ่ะไปมาแล้วรอบหนึ่งแต่ไม่ได้โทรนัดแกก่อน ก็เลยไม่มีคิว ก็เลยต้องเอารถกลับมาทีนี้โทรหาแกแล้วก็หวังว่าคงจะได้ทำกันวันนี้ นะครับคือถ้าใครสนใจอยากจะไปร้านเนี้ย ก็ หาเลยธนบูรณ์ซอยมังกรขันทีนะครับ
เมื่อวานมาทีนึงแล้วรถเยอะ วันนี้มาก็ยังรถเยอะเหมือนเดิม ว่ะ ยังไงดีวะกู เอ๊ะ แกจะได้ทำให้ผมไหมวะเนี่ย โชคดีได้ทำเดี๋ยวเจ๊เขาลองกันยังไง ตอนนี้กำลังเทสอยู่ครับว่าอะไรเสีย นี่มืออาชีพสุดๆนี่ครับได้ทำแล้วเจ๊กำลังรื้อให้อยู่ เดี๋ยวต้องรื้อมอเตอร์ออกมาซ่อมนะครับ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังประกอบกลับนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับลองกดขึ้นลงดู หายแล้วปกติแล้วขึ้นลงได้ อันนี้กดจากฝั่งตัวคนขับนะ นี่ลองกดจากฝั่งเขาเองตัวเขาเองเลย โอเคขึ้นลง smooth ปกติ เรียบร้อยหายแล้วจบ600 บาท โคตรถูก นี่ครับอีกข้างหนึ่งก็ขึ้นลงปกติแล้วเหมือนกันนะ โอเคหาย สองข้าง1,200เบาๆ นี่ครับพอทำเสร็จแล้วก็จะมีการเช็ดทำความสะอาดเอาน้ำยาเช็ดคราบขี้มือต่างๆให้ด้วยนะ เดี๋ยวคงจะมาเช็ดข้างนี้อีกทีหนึ่ง
โอเคครับซ่อมเสร็จเรียบร้อยนี่ถ้าดูจากตรงนี้ลองกดให้ดู ข้างหลังขึ้นลงปกติเลย นะครับ ซ่อมดีครับมาที่นี่รับรองว่าจบนะครับถ้าใคร มีปัญหาเรื่องพวก เกี่ยวกับกระจก ไม่ขึ้นไม่ลงลงไม่ smooth นะครับหูช้าง ไม่พับปรับไม่ได้หรือเซ็นทรัลล็อกไม่ทำ อะไรที่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าที่เกี่ยวกับกระจกกับพวกหูช้างอะไรพวกนี้ มาที่นี่ครับผมรับรองว่าจบแน่นอนนะครับ ก็ search ใน Google นะครับว่าธนบูรณ์ซอยมังกรขันดีนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้หรือว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับจะกดไลค์กด Subscribe ช่องผมก็ไว้ก็ได้กันนะครับเพราะว่า เวลามีอะไรดีๆเกี่ยวกับการดูแลรถหรือการซ่อมรถเนี่ยผมก็จะเอามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ